สวัสดีค่ะหนุ่มๆ วันนี้นะคะลิต้ามีไอเทมเด็ดมาแนะนำค่ะ นี่เลยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาเวลนะคะรับรองว่าคุณผู้ชายที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มขนาดให้ควยใหญ่ยาวนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มน้ำอสุจิด้วย ช่วยให้อึดทนค่ะ เย็ดมันเย็ดนานกว่าเดิมแน่นอนนะคะหนึ่งเม็ดเนี่ยรู้เรื่องเลยนะหนึ่งเม็ดเย็ดเป็นชั่วโมงเลยค่ะลิต้าลองให้แฟนทานแล้วบอกเลยว่าฟินมาก เอากันเย็ดกันตลอดคืนไม่ได้พักเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาไม่มีสารอันตรายนะ มีเลขจดแจ้งอย.เรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นโสมถั่งเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือค่ะ ทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายของคุณผู้ชายให้แข็งแรงด้วยนะคะ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ จัดเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น คืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ค่ะ กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีด้วยนะ จากปกติเนี่ยกล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ค่าส่ง เจ็ดสิบ บาทค่ะ ซื้อช่วงโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มมากนะคะ ต้องจัดเลยหนุ่มๆคนไหนที่สายเยนะคะ และลิต้าการันตีเลยค่ะว่าทานแล้วเห็นผลจริงนะคะ ถ้าทานแล้วไม่เห็นผลเนี่ยเขายินดีคืนเงินสองเท่าเลยค่ะ ลองไปหาซื้อทานกันนะคะ หนุ่มๆทานดีมากปลอดภัยค่ะควยใหญ่ยาวเย็ดมันแน่นอนนะคะ อยากทานนะคะ ทักแชทมาเลยนะ